อ่ะนะครับ ตอนนี้ท่อเรานู่นแหละครับ ต่อไป
เท่าไหร่สาม
อ่ากี่
สามมัดอ่ะ
กี่ท่อนแล้วพี่
สามมัด
ไอ้ซื้อยังก่อนล่ะ ไอ้ปิงอันจากท่อนแล้วเขาต่อนี่ สามสิบท่อนได้ไหม สี่มัดก็สี่สิบท่อนครับสี่สิบท่อน ท่อนท่อนละสี่เมตร ก็ร้อยหกสิบเมตรนะครับ
เบิ่งรถ
ร้อยหกสิบเมตรครับ
ได้
เดี๋ยวซูมคุณแม่ให้ดู
น้ำยังเป็น ท่ออยู่เลยไปเบิ้งพุ่น
อ่า
ใช่ยังไปโฆษณาอยู่ที่
เดี๋ยวเราจะ
ไปตัดแดด
โน่นนะครับ คนอยู่ตรงโน้นน่ะนู่นนะครับเห็นคนเล็ก
ตัดยางนั่นน่ะพอมามัดอ่ะแต่พอ ตัดยางในรถมามัด
ๆอ่า เดี๋ยวผมจะเดินไปนู่นแหละครับ เดินไปดูน้ำอีกทีหนึ่ง แดดมาแล้วเนี่ยแดดจัดๆแสงเข้มๆแสงเข้มๆแบบนี้ครับ ร้อยหกสิบเมตรครับ ท่อ สี่มัดครับสี่สิบท่อน สี่สิบท่อนก็ร้อยหกสิบเมตรนะครับ ไปดูน้ำกัน นะครับ ท่อก็ไม่ต้องติดกาวครับผม ใส่เป็นท่อปลายบานสวมกันไปเลย อันนี้ไม่ไม่ทดขนาดเลยนะครับ ตามพื้นที่ที่ผมเดินขึ้นมานี่ก็คือ อ่าขึ้นเนินนิดนึง ครับผมขึ้นเนินนิด อ่าไปปล่อยน้ำที่ที่สูง แล้วเดี๋ยวพอน้ำเยอะๆมันก็จะไหลลงอ่า ด้านล่างจุดที่เราอยู่ จุดของบ่อ นะครับ ค่อยๆซึม ตามดินมาเรื่อยครับผม ดินที่นี่ก็ถือว่า โอเคนะครับ ไม่ค่อยมีหินเท่าไหร่ ไม่ค่อยปนหินเท่าไหร่ นู่นแหละครับ คุณแม่นั่งอยู่ไกลๆเห็นแต่หมวก แดดมาแล้วครับ เข้มๆแล้วครับ เหนื่อยครับเนี่ยเดินมายังเหนื่อยเลย มาดูกันว่า สี่สิบท่อนยังส่งได้ไหม ยังส่งน้ำมาถึง และปริมาณยังออกที่เท่าไหร่ ปั๊มตัวนี้สเปคหนึ่งแรงนะครับ เป็นสองระบบ AC DC ครับ เป็นปั๊มไฮบริด สามารถต่อไฟบ้านเข้าร่วมได้ กรณีต้องการสูบทั้งวันทั้งคืน แต่ตอนกลางวันนี่ก็คือแดดฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม โซลาร์เซลล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นพลังงานสะอาดนะครับผม ไม่เป็นมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อมครับผม โอ้ยังไม่ถึงเลยครับเนี่ย เหนื่อยหอบเลยครับ เป็นไงครับแม่นก ปริมาณน้ำเป็นไงครับ สี่สิบท่อน ร้อยหกสิบเมตร ปริมาณน้ำ ลดลงไหม แดดยังไม่เข้มครับ
ถ้าแดดอันนี้ก็อาจจะเป็น
แดดยังไม่เข้มก็ครึ่งท่อ อ่าสามส่วนสี่ น้ำ อ่านี่ครับเต็มท่อ
แต่จะมีฟองอากาศออกมา
นี่แดดมา ดูเงาคุณแม่ ดูเงาคุณแม่นกนี่เข้มเข้มนี่แดดเข้มนี่ครับเต็มท่อ ร้อยหกสิบเมตรครับเดินมานี่หอบเลย เนี่ยครับดูน้ำเนี่ยครับ รอบตามแดด ไม่เคยทำงานกลางแจ้ง <laughs> อยู่แต่ในร่มจะเป็นง่อยครับนี่ออกมารับแสงหน่อย รับแดดหน่อย โอ้ไหลแรงนะครับไหลแรงถึงแม้จะครึ่งครึ่งท่อนะครับ อ่าครับแดดมาแล้ว
แดดก็แดด
รู้สึกได้นะครับว่าร้อนขึ้นเนี่ยครับร้อนขึ้นแดดเข้มๆมันก็จะเริ่มเติมมานะครับน้ำ อ่าดูสักระยะนี่แดดเข้มๆเลย ไกลมากนะครับนู่น นู่นครับดูตามท่อคนในตัวเล็กๆเลยครับเท่ามดเลย นู่นครับ บ่อน้ำอยู่นู่นครับกระท่อม กระท่อมเถียงนาเราอยู่นู่นนะครับ ถือว่าโอเคผ่านนะครับนี่มาแล้วครับเต็มท่อแล้วครับนี่มันมาสมทบกันแล้ว นี่ครับ
แต่จะมีฟองอากาศนิดๆนะ
อ่ามีนิดๆครับด้านบนนิดๆอ่านี่เล็กๆ
คือว่าธรรมดา
เนี่ยครับที่ที่เรียกว่าระยะส่งในแนวราบ หนึ่งสิบเมตรในแนวดิ่งนี่ผมตีให้หนึ่งร้อยเมตรในแนวราบเลยนะครับสามารถไปได้ เนี่ยครับเราเอามาขึ้นที่สูง